สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม ให้ท่านชมนะครับ ชมครับ องค์นี้คือ พระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับ นะครับนี่นะครับเกศบัวตูมนะครับ ให้สังเกตที่เกศ นะครับ ตรงเกศเนี่ยจะคล้ายๆบัวตูมนะครับ นี่ครับเนี่ย เหมือนดอกบัวตูมที่เรา เอ่อมาบูชาพระนะครับเนี่ย นะครับถึงได้เรียกว่าเกศบัวตูม นะครับลักษณะ นะครับนี่ นะครับดูนะครับ มีผักกันหู มีหน้ามีตา นะครับ นะครับนี่มี เส้นสังคตินะครับห่มจีวร นะครับนี่นะครับ มีเส้นแซม นะครับเส้นแซมเส้นน้อย นี่นะครับนี่คือซุ้ม ซุ้มหวายพาซีก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ สมเด็จวัดระฆังนะครับหวายพาซีก แล้วก็ มวลสารต่างๆนะครับซุ้มนี่ม้วนเข้า นะครับนี่ นะครับมวลสารต่างๆมวลสารเต็มองค์ นะครับนี่ด้านข้าง นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นแบบกาบหมากนะครับ มวลสารเยอะนะครับ เม็ดดำเม็ดแดง กระเบื้องกำแพงเพชร นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็จัดได้ว่าเป็นพระที่ สวยงาม สมบูรณ์ดูง่ายนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนี่ถือว่าเป็นพระที่ จัดได้ว่างดงาม นะครับเป็นพระสวย นะครับ นี่ เส้นบังคับพิมพ์ อันนี้ นี่คือ เอ่อความงาม ของพระสมเด็จ วัดระฆัง ที่มีชื่อว่าพิมพ์เกศบัวตูม ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่ง มีน้อยหาดูได้ยากนะครับ นานๆจะได้เจอสักองค์หนึ่ง มวลสารจัด ผิว ด้านหลังนี่เป็นแบบ กาบหมากนะครับ เป็นรอยแค่กาบหมากนะครับเนี่ย เออ นะครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นรอยตัดตอก นะครับเป็นรอยตัดตอกเฉียงเฉียงนะครับ เนื้อแห้ง นะครับ แห้งได้อายุ มีหน้ามีตา นะครับนี่เส้นรอบพิมพ์ โดยเฉพาะตรง อังสะสังคติเนี่ยสวย เป็นเส้นคมๆนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย คาบฝ้า คาบฝ้าสีน้ำตาลสีขาว ผ้าวันนี้ค่อนข้างจะ แก่ปูนนะครับ มีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วไม่มากนะครับ นุ่มนวลตาดีนะครับ ดูแล้วเนียนนวล สวยนะครับผ้านี้ นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูม นะครับ ท่านผู้ชมชื่นชอบก็คอมเมนต์ มาชมกันได้นะครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ